Yeah. Hey, you can open up to me, show me what's inside. Mother Nature made us to intertwine.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนนะคะ ก็กลับมาเจอกับออมกันใน AOMNTP Channel กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งในวันนี้มาพร้อมกับ Favorite Blush On ในปี 2023 เน้นย้ำว่าปี 2023 ถึงแม้ว่าจะผ่านมาเกือบ 2 เดือนแล้ว แต่ก็มาทำนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้อัปเดตในปี 2024 นะ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ออมใช้ในปี 2023 แบบเน้นๆ แบบคัดมาแล้ว แล้วปีนี้คือออมอิน blush ครีมมาก เพราะฉะนั้นจะไม่มี blush ฝุ่นเลย ก็ถ้าใครชอบอะไรเหมือนๆกันนะคะ ลองดูคลิปนี้เลย แล้วก็ขอ disclaimer เหมือนเดิมว่าสิ่งเหล่านี้สิ่งที่ออมพูดไปอะไรที่ออมรีวิวไปในคลิปนี้ เป็นความชอบส่วนบุคคล เป็นสีที่ออมชอบแบบส่วนตัวนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อที่ออมชอบแบบส่วนตัว เพราะฉะนั้นก็ลองดูว่ามันจะเหมาะกับเพื่อนๆไหม แล้วก็เวลาออมทาออมจะใช้แสงธรรมชาตินะคะ แล้วก็ไม่ได้ลงรองพื้นที่ผิวเพื่อนๆจะสามารถเห็น texture เห็นเวลาทาบนแก้มอะไรเงี้ยแบบชัดๆได้เลย แคปแล้วก็ไปซื้อตามกันได้ถ้าชอบเหมือนกันเนาะ โอเคปะเริ่มไม่พูดได้อย่างไรใช้เขามาแบบเยอะจริงๆ คือเมลินดารุ่นนี้ค่ะทุกคน คือเนื้อดีมาก Dewy ใช่ไหมรุ่น Dewy จำชื่อไม่ได้ แต่เนื้อดีมาก มีความเกลี่ยง่าย blend ง่าย ติดทนระดับหนึ่งแล้วสีสวย ออมชอบ texture ในความเป็นที่มัน see-through ที่ผิว แต่ยังเห็นสีอยู่ คือมันให้ความธรรมชาติแล้วแก้ม glow มาก I love สุดๆ ดี อันนี้ดีถูกด้วยทุกคน
Are so full of pheromones. Give me one taste and you're gone. What if I can't get you out of my thoughts? What if my seasons don't change? What if you forget to forget me not and we fade away? You're my little flower, blooming in the night, only for an hour. The northern lights, my Casablanca sweetheart, nectar so divine. Baby, you're the best part of my life. What can I do? What can I say to convince you to stay? All I see are tulips and I'm a hummingbird. Heavenly ambrosia in every curve. Honey dripping over my imagination. The fragrance keeps flowing straight down to my soul.
ต่อมาน้องใหม่นูเซ่แบรนด์ลูกของโรแมนนะคะ ส่วนตัวชอบเนื้อเพราะมันมีความโปร่งแสงอีกแล้ว ออมจะชอบอะไรที่มันมีความโปร่งแสงเห็นผิว เพราะมันจะดูธรรมชาติ คือตัวเนี้ยเป็นแบบนั้น แต่ถามความติดทนอะไม่ค่อยติดทน แต่สีสวยแล้วก็เนื้อดี สีไม่ได้ชัดมากอาจจะด้วยความที่ออมใช้สีม่วงแบบม่วงจริงๆ ม่วงนมเลย แล้วก็อันนี้ขอบอกไว้เลยว่าถ้าใครผิวเข้มอาจจะไม่ค่อยเห็นสี เพราะสีเขาค่อนข้างอ่อนมากจริงๆ ออมผิวแบบกลางๆอ่ะก็ยังไม่ค่อยเห็น แต่ว่าชอบเนื้อจบแพ็กเกจเลิศ
What if I can't get you out of my thoughts? What if my seasons don't change? What if you love me, then you love me not, and we fade away? You're my little flower.
ต่อมาเป็นน้อง Milk Makeup คนนี้ รุ่นนี้ก็คือเนื้อดีเหมือนกัน ออมได้มาแค่สีเดียวนะคะ เป็นสีโทนแดงๆ ส้มๆ อันนี้คือทาแล้วสวยมากทุกคน เนื้อเขามันเกลี่ยง่าย blend ง่ายแล้วกลืนไปกับผิวมากๆ ถามความติดทนอ่ะ ก็ติดทนระดับหนึ่ง แต่ส่วนตัวไม่ได้ซีเรียส คือสามารถเติมได้ เพราะว่ามันจิ๋ว เราสามารถพกไปเติมได้ คือเนื้อดีมากจริงๆ แบบ blend อย่างเงี้ย เหมือนทาครีมแต่เป็นเวอร์ชั่น blush on นึกออกไหม เหมือนเราปาดครีมแล้วก็blend blend ซึ่งตัวเนี้ยเนื้อเป็นเหมือนแบบนั้นเลย คือเนื้อดีมาก คือสีไหนก็ได้จบ
Blooming in the night, only for an hour. The northern lights, my Casablanca sweetheart, nectar so divine.
ต่อมาขอพูดแต่ต้องขอโทษไว้เลยว่าน้องไม่ได้ผลิตแล้วแล้วหาซื้อไม่ได้แล้วคืออันนี้ คือเป็น blush ที่ออมทากี่ครั้งคนก็ถามทุกครั้งจริงๆ คือมันเป็นสีชมพูนีออน แดงๆ อมชมพูนีออนอะไรอย่างเงี้ย คือสีสวยมากๆ แล้วเนื้อดีมาก glow เห็นผิว สีสวย ติดทนระดับหนึ่งแต่ไม่มีขายแล้ว ขอโทษจริงๆ ถ้าหา dupe ได้จะมาแปะไว้ให้นะคะ อันนี้คือเอามาพูดเพราะว่าเราอยาก be honest กับคนดูของเราว่าเราใช้อะไรในปีนี้จริงๆ ก็เลยต้องขอโทษแต่จะพยายามหา dupe มาให้ ถ้าเจอเดี๋ยวเจอกันใน TikTok
Baby, you're the best part of my life. What can I do? What can I say to convince you to stay? Yeah. Oh.
ต่อมาถ้าอยากโทนนูดก็คือให้น้องคนนี้เลย เป็น Rare Beauty นะคะ สี Hope อันนี้คือสวยมากจริงๆ แล้วก็ยอมรับว่า pigment ดี pigment แน่นเกลี่ยง่าย smooth blend เนียนไปกับผิว แต่ไม่ได้เน้นแบบความ see-through นะ อันนี้มันจะมีความทึบแสง สีเขาสวยมากจริงๆ เป็นนูดนัวที่ถูกต้อง มีความนวล มีความอมชมพูเล็กๆ ไม่ติดส้มไม่ติด coral จนเกินไป คือเป็นนูดที่สวยมากๆ และใช้ได้กับทุกสีผิว เข้าใจแหละว่าทำไมเขาถึงดัง เพราะว่ามันดีมากจริงๆ เนื้อเขาดี ติดทน สีสวย pigment ดี แล้วยังแบบเป็นสีที่ใช้ได้แบบทุกสีผิวอะก็เลยโอเค สมคำล่ำลือ
Yeah.
Hey, you can open up to me, show me what's inside. Mother Nature made us to intertwine. Lavender elixir, so full of pheromones. Give me one taste and you're gone. What if I can't get you
ต่อมาติดแล้วติดอีกติดจนไม่รู้จะพูดยังไงก็ขอโทษจริงๆที่สีนี้มันอาจจะไม่มีขายแล้ว Bikini Martini ใช่ไหมแต่ว่าทุกคนสามารถหาสีอื่นได้เดี๋ยวออมจะพูดในคลิปนี้เหมือนกัน แล้วก็อีกอันนึงเป็นสี Summertime Wine นะคะ ก็จะเป็นโทนแดงกับโทนชมพู แล้วก็ blush on เนื้อของ Fenty Beauty อ่ะมันจะมีความ matte ไม่ได้ glow มาก จะมีความ matte matte แต่ติดทน อันนี้คือต้องยอมรับว่าเขาติดทน แล้วก็สีสวย pigment ดีเกลี่ยง่าย blend ง่ายทุกอย่างดีหมดเลย คุ้มเงินคุ้มราคาแบบจบ แล้วก็สีจะไม่ได้ผสมสีขาวเยอะ จะเป็นสีที่มีความ see-through ไม่ได้ทึบเท่าตัว Rare Beauty
out of my thoughts? What if my seasons don't change? What if you forget to forget me not and we fade away? You're my little flower, blooming in the night, only for an hour. The northern lights, my Casablanca sweetheart, nectar so divine.
ต่อมา เป็นแก๊ง Tower 28 คือออมเคยพูดไปแล้วว่าออมชอบเนื้อ blush ของ Tower 28 มาก มันมีความพอดีไม่ทึบเกิน แล้วก็ไม่ได้โปร่งมาก คือยังเห็น skin อยู่แต่ว่าเห็นสีที่ชัด ยืนยันคำเดิมว่าชอบ มีทั้งหมด 5 สีนะ แต่ว่าสีที่หยิบใช้บ่อยอ่ะ ก็คือสีสีนี้ ใจร่วงไปอยู่ตะตุ่ม คือสวยทุกสีจริงๆ แล้วเนื้อดีมากจริงๆ เกลี่ยง่ายติดทน สีสวย pigment ชัด ไม่รู้จะอวยอะไร อันนี้คือถ้าไม่ชอบจริงๆ จะซื้อถึง 5 สีไหม เอางี้ดีกว่า ใครที่แบบเล็งน้องอยู่หรือว่าตามหา blush on แบบโทนประมาณนี้อะไรเงี้ย ลองดู แล้วก็สี Dream Hour ของ Tower 28 อะกับตัว Fenty Beauty Bikini Martini อะมีความคล้ายกันมากๆ เขามีความคล้ายกันแบบค่อนข้างคล้าย เวลาปัดออกมา มันจะแทบไม่ต่างเลยเพียงแต่ว่า Bikini Martini อ่ะอาจจะมีความม่วงกว่านิดหน่อย แต่ว่าตัวนี้จะมีความชมพูกว่านิดหน่อย แต่เวลาทาออกมามันแทบไม่ต่างกันเลยทุกคน คือถ้าออมจำไม่ผิดสีเนี้ยไม่มีผลิตแล้ว เธอดูสภาพความเยินความอะไรได้มาปลายปีใช้จนเยินแล้ว
Baby, you're the best part of my life. What can I do? What can I say to convince you To stay. All I see are two lips and I'm a hummingbird. Heavenly ambrosia in every curve. Honey dripping over my imagination. The fragrance keeps flowing straight down to my soul. What if I can't get you out of my thoughts? What if my seasons don't change? What if you love me, then you love me not, and we fade away? You're my little flower, blooming in the night. Only for an hour, the northern lights. My Casablanca sweetheart, nectar so divine. Baby, you're the best part of my life. What can I do? What can I say to convince you to stay? Yeah, oh, yeah.
ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ อันนี้คือมาป้ายยากันแบบสุดฤทธิ์แล้วก็คัดมาแล้วจริงๆ ปีนี้มีไม่เยอะเห็นไหม คือพยายามเลือกแบบเต็มที่แล้วจริงๆ เพราะฉะนั้นอันอื่นที่ออมบอกชอบแต่ออมไม่ได้เอามาพูดในคลิปนี้ไม่ได้หมายความว่าออมไม่ชอบหรือว่าเขาไม่ดี แต่พยายามนึกว่าตัวเองหยิบอะไรมาใช้บ่อยมากที่สุด แล้วก็ใช้ในลุคชีวิตประจำวันของตัวเองมากที่สุด อันนี้ก็เหมือนเป็นการคัดแบบคัดแล้วคัดอีกคัดแล้วคัดอีกจากที่ออมได้ลองมาเยอะมากๆนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนจะ enjoy กับคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่รู้ออมเล่น TikTok แล้ว ช่วงนี้อาจจะหายไปนิดนึง เพราะว่ามีไปสิงกับ TikTok เนาะ เพราะออมโพสคลิปสั้นๆ บ่อยกว่าอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องแบบเป็นคลิปยาวๆอะไรอย่างงี้นะ ก็สามารถไปดูกันได้นะ ก็จะรีวิวค่อนข้างเยอะ สามารถตามกันไปได้นะคะ โอเค วันนี้ต้องลาทุกคนไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า เป็นอะไร ก็ต้องเป็นลิปสิจ๊ะ เจอกันได้เลยปากเบิร์นช่ำบ๊ายบายค่ะ